ไฮ่นาสวนผสมเฮ็ดสระน้อยๆขึ้นมา
ครับผม
ก็เลยไปเฮ็ดแล้วก็เพิ่นก็เอาปลามาให้เลี้ยง
อ๋อ
น้ำดี นาดีมันก็ได้ นาก็ได้กินข้าวน้ำก็ได้ใช้ปลา
ครับผม
ได้เลี้ยงปลา มีความสุขดีละแบบนี้
ได้อยู่กับไร่กับสวนเฮา
ได้อยู่กับไร่กับสวนกับนา
ครับ
อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดอยากอยู่ไสก็อยู่ได้
โอ้ครับ
บ่ได้มีคนติตินนินทา
ครับ
งัวก็ได้เลี้ยงพูด
โอ้อยู่แม่นบ่พ่อ
ก็อยู่
ครับผม
ครับ
นี่เหลือกินเฮาก็ได้ขาย
เหลือกินเฮาก็ได้ขาย
โอ้ได้แบ่งปันพร้อม
เออ
โอ้นี่สุขได้ที่ทอยบ้านเฮา
เออ
ครับผมก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดบ่หยุด
ครับ
หยุดแล้วมันอยู่คือเก่า
โอ้ครับพ่อ
มันอยู่ซื่อๆบ่เป็นนะ
ครับผม
มีความสุขของเฮาแล้วได้เล็กได้น้อยก็สร้างมัน
ครับ
ขอหาได้อยู่ได้กิน
ครับ
แม่น
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งพ่อเพิ่นเลี้ยงปลาเนาะครับพี่น้องเนาะเลี้ยงปลาเลี้ยงงัวเลี้ยงไก่อยู่ในสวนของพ่อมาถามพ่อว่าพ่อเฮ็ดจั่งใดไปจั่งใดมาจั่งใดจั่งได้มาเลี้ยงปลาเนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาหาเจ้าของแปลงเพิ่นนี่ครับพ่อครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อพ่อสุรินทร์นะครับเนาะ
พ่อสุรินทร์ครับนี่พ่อสุรินทร์ครับ
ครับพ่อพิกัดแปลงนี้อยู่ไสเนาะครับพ่อ
อยู่บ้านสวนกล้วยครับ
บ้านสวนกล้วย
บ้านสวนกล้วยตำบลตองปีด
ครับ
อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับผม
ผมเลี้ยงมาเลี้ยงปูเลี้ยงปลาอยู่นามาอยู่ไฮ่อยู่นาครับ
ครับผม
พอดีเพิ่นก็ลูกเพิ่นก็ให้เฮ็ดไฮ่นาสวนผสมเฮ็ดสระน้อยๆขึ้นมา
ครับผม
ก็เลยไปเฮ็ดแล้วก็เพิ่นก็เอาปลามาให้เลี้ยง
อ๋อ
พ่อก็มาเลี้ยงปลาอยู่นี่ล่ะนี่
ครับ
เบิ่งปลาที่ละนี่นี่
เอาพ่อครับ
ก็เราออกมานี่
พ่อครับ เริ่มแรกแต่ก่อนตะกี้นี่พื้นที่หม่องนี้เป็นแนวไหนครับพ่อ
เป็นอันเถียงเก่าครับเถียงเก่า
โอ้เป็นเถียงเก่า
แล้วก็ม้างออกแล้วก็ลูกก็มาสร้างให้ใหม่
ครับ
สร้างบ่อสร้างนาให้ใหม่สร้าง
โอ้ครับ
เฮือนให้ใหม่
พ่อเฮ็ดอยู่นี่ประมาณจักปีแล้วครับพ่อ
เฮ็ดได้2 ปีแล้วครับ
2 ปี
ครับ
เอาครับพ่อบานเฮาเฮ็ดสวน2 ปีนี่เฮาเจอปัญหาหยังแหน่เฮาเลี้ยงปลานี่ครับพ่อ
บ่ก็บ่เจอปัญหาอิหยังดอกแต่ว่ามันคันน้ำดีนาดีมันก็ได้นาก็ได้กินข้าวน้ำก็ได้ใช้ปลา
ครับ ครับผม
ได้เลี้ยงปลา
อืม
นี่ล่ะ
เอาครับพ่อ
ผลดีของมัน
พ่อเลี้ยงปลาหยังครับบาด
เลี้ยงปลาสวนผสมปลานิล
ปลานิล
แล้วก็ปลาดุก
ปลาดุก
แล้วก็ปลาตะเพียน
เป็นปลาดุกหยังครับพ่อ
ปลาดุกอุย
โอ้ปลาดุกอุย
ครับ
เอาพ่อครับบานถ้าเฮาเลี้ยงปลาดุกยักษ์หรือปลาดุกรัสเซียนี่เอามาลงนำกันได้บ่ครับ
บ่ได้ครับมันสิกินกันครับ
ครับครับครับ
ปลารัสเซียเนี่ยมันสิใหญ่ไว
ครับผม
และกินหมู่นี่กินตัวมันนี่เลยเลยนี่นี่ก็รัสเซียก็ปล่อยแต่มันเอง
ครับ
ปล่อยแต่รัฐมันเองรัสเซีย
ครับ เอาพ่อครับพ่อเลี้ยงปลาประมาณจักโตครับพ่ออยู่นี่
ปลาอยู่นี่ปลาเนี่ยลัง มันไม่ถึงหมื่นโตผลมั่งอยู่นี่
โอ้ หมื่นโต
ครับ
ครับ
มันสองอย่างนะ
พ่อเลี้ยงประมาณจักเดือนล่ะครับพ่อบาด
เลี้ยงตัวนี้ได้ เอาขึ้นมาได้ ปะได้หลายเดือนแล้วล่ะลูกเอ้ย
ครับพ่อ
ได้หลายเดือนแล้ว มัน
อ๋อ
จักเดือนบ่ดี
ครับ พ่อ
ตัวนี้มันเป็นปี
โอ้ เป็นปี
เป็นปีก็มี
ครับ
เอามาลงใหม่เป็น 3 เดือนหรือ 4 เดือนแล้วลงใหม่มันใหญ่แล้ว
ครับ อ๋อ
บ่ท่อนบ่อนะ
ครับ
ท่อนบ่อจากบ่อนั่นมาครับ
อ๋อ ครับ
จากบ่อข้างนั้นมาข้างนี้
ครับผม
เลยก็คัดน้ำออก
ครับ
เอานั่นสูบน้ำออก ตากบ่อ
ครับ
แล้วก็มาลงใหม่ บ่อข้างนั้น ตัวนี้เอามาลงตัวนี้นำแน่
พ่อครับ บาดนี้พ่อได้ขายจักเทื่อแล้วบ่ครับนี่
ขายให้พี่น้องกินนั่นล่ะ
อ๋อ ครับ
พี่น้องมาซื้อกะผู้ละ 8 กิโล 10 กิโลก็ขายให้เขาเขาไปเฮ็ดหยังก็ซ่างเขา
ครับ อ๋อ ครับ
เขาไปนั่น
เฮามา เฮาอันนี้เฮาก็ตามบ้านนี่บ่พ่อหรือ
นำบ้านก็มี
ตลาด
นำบ้านอื่นก็มี
อ๋อ ครับ
ไปเขาฮู้เขาก็มาซื้อ
ครับ เพราะว่าคู่มื้อนี่ก็ฮู้แล้วว่าพ่อเลี้ยงปลาอยู่นี่
ฮู้แล้ว เขามาแล้ว
โอ้
เขามาเบิ่งแล้ว มา
ครับ
กินแล้ว
ครับ
มาไปกินแล้ว
โอ้ โซนทางนี้เด้พ่อบาดนี่
ตัวนี้ปลาดุกน้อยครับ
ปลาดุกเล็กเนาะพ่อเนาะ
ปลาดุกน้อย ปล่อยได้ 5 วันแล้วนี่
โอ้ 5 วัน
ครับ นี่
เป็นปลาดุกหยังพ่อนี่
ปลาดุกอุยคือกัน
โอ้ พ่อเลี้ยงแต่ปลาดุกอุย
ครับ ครับ
ครับผม ประมาณจักพันโตครับพ่ออยู่นี่
5,000 ครับ
5,000
ครับ
พ่อไปได้
เอามาแต่
พันธุ์มาแต่ไสพ่อ
พันธุ์มาแต่ประมงครับ
โอ้ประมงศรีสะเกษบ่พ่อ
ไปซื้อประมง ศรีสะเกษครับ
ครับผม
ประมงศรีสะเกษเขาไปเอาอยู่หั่น
ตัวละจักบาทพ่อนี่
ตัวละบาท 50 โอ้ บาท 20
บาท 20
ครับ
ครับผม
บาท 20 ตังค์
โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้อง
ครับ
หลายแฮงบ่พ่ออยู่หั่น
โอ้ย หลาย เขาเฮ็ดซื้อหลายแฮง เขามาซื้อ คนก็ไปซื้อหลายคือกัน
ครับ เอาพ่อบาด เริ่มแรกนี่พ่อให้อาหารแนวใดครับพ่อนี่
โอ้ย อาหารน้อย ปลาดุกน้อยน้อยๆ ล่ะ
โอ้ ครับ ครับ
อาหารปลาดุกน้อย
ปลาดุกเล็ก บ่พ่อ
อาหารปลาดุกเล็กน้อยๆ ครับ แล้วก็มันใหญ่ขึ้นมาก็เอาอาหารกลาง
ครับ
ปลาดุกนี่ มันกินอาหารกลาง
ครับผม
นี่อาหารกลางเลย
ครับ ให้อาหารกลางแล้ว
ครับ อาหารกลาง
รุ่นนี้เฮาก็เอามาปล่อยได้ประมาณจักวันครับพ่อนี่
5 วันครับ
5 วันแล้ว
ครับ 5 วัน
ครับ แล้ว เอาพ่อบาดนี่ให้ผมสอบถามหน่อยเนาะ
ครับ
ขนาดกว้างของบ่อเฮานี่ประมาณจักเมตรพ่อบาด
กว้างนี่ 3 4 เมตร
กว้าง ยาว 4 เมตร
ยาว 6 เมตร
โอ้ ยาว 6 เมตร
ครับ
แล้วเฮาก็เฮ็ดจังได๋พ่อนี่ ความลึกนี่เด้พ่อบาด
ความลึกนี่บ่จำกัด มันลังมันก็เมตรเดียว
โอ้
จากคูมันลงไปเมตรเดียว
โอ้ ผมเข้าใจว่าแต่แม่นเลิกติพ่อนี่
บ่ครับ บ่
โอ้ บ่เลิก
บ่เลิก เลย บ่เลิกครับ
โอ้
นี่นะระวังเรื่องหัวเข่าขึ้นมานะครับ
ครับผม โอ้ น้ำประมาณนี้
60 เซน
60 เซนนี่ก็เลี้ยงปลาได้แม่นบ่พ่อ
ครับ ครับ ได้ ได้ แต่ว่าอย่ามันขาด
ครับ
นั่นมันลงเรื่อยนะ คือแบบนั้นล่ะ คือผมเป่งลงนั่นล่ะคือคนปล่อยๆ
ครับ
นั่น
โอ้ ระบบน้ำของพ่อนี่เด้พ่อบาด
ครับ น้ำ ระบบน้ำ พุ้น โซลาร์เซลล์มี
โอ้
คันน้ำแดดออกมันก็มาเลยน้ำน่ะ
ครับผม
ครับ เปิดมาใส่
ใส่แผงโซลาร์เซลล์
มันบ่ฮ้อนน้ำน้อยก็บ่ฮ้อน
ครับ
เพราะมันมีน้ำลง
อืม
น้ำมันลงหลาย
ครับผม
มันก็บ่ฮ้อน
ครับตั้งแต่พอเริ่มเอามาเลี้ยงนี่มีปัญหาบ่ครับตายบ่นี่
บ่ครับบ่ตายพอโตครับ
โอ้บ่ตายเพราะโตเลย
ครับบ่ตาย
แข็งแรงดีปานหยัง
แข็งแรงดีปานหยังคันกินอิ่มมันก็จะอยู่ร่นอยู่ดี
ครับผม ครับ
คือคนนั่นล่ะคันกินอิ่มก็อยู่ดีมีแฮง
เอา ครับ อู้คือหลายแต่พ่อ
เอ้ยคักแล้วนี่
แต่ออนซอนเนาะ
เออ
เอาพ่อครับบานพ่อมาเลี้ยงปลาจั่งซี้พ่อมีความสุขบ่ครับ
โอ้ยก็มีความสุขของน้องผู้เฒ่าเนาะ
บ่ครับโอ
เอ้ อมีความสุขที่ละแบบนี้
ได้อยู่กับไร่กับสวนเรา
ได้อยู่กับสวนกับนา
ครับ
อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดอยากอยู่ไสก็อยู่ได้
อ๋อครับพ่อ
บ่ได้มีคนติดินนินทา
ครับ
งัวก็ได้เลี้ยงพูด
โอ้พ่อก็เลี้ยงงัวพร้อม
โอ้งัวก็มี
โอ้เบิ่ง
ไก่ก็มี
เอาพ่อครับบานนี้พอลงทุนทั้งเบิดนี่เบิดงบประมาณจักบาทครับพ่อตั้งแต่เราเริ่มเฮ็ดมา
โอ้แต่ละเพชรมันก็แพงได้ลูกมันบ่แพงปานใดเด้แต่ละเพชรนั่นเอาลูกหลานมาดูไทยนั่น
บ่ครับพ่อ โอ้เอารถไถส้มตำเลย
มันก็ รถไถสม
ครับ
มาตำขนาดตำขนาดนี้ให้มันเป็นอันนี้ลง
อืม
มันก็แพงได้จ้างเขามันหมื่นกว่าบาทนี่ล่ะ
ครับ โอ้หมื่นกว่าบาท
ครับ
อันดับแรกนี่
อันดับแรก
พ่อคิดจั่งใดจั่งอยากมาเฮ็ดเกษตรบาด
โอ้ยลูกมันก็ว่าพอไปอยู่พุ่นก็อยู่ซื่อๆบ่เป็น
ครับ
พ่ออยากให้เฮ็ดจังซี่พ่ออยากพาให้ลูกนั่นดุดมาเอาเงินมาให้แน่
ครับผม อ๋อครับ
พ่อสิดุดสา
ครับ
จังซี่
อันดับแรก
อันดับแรก
ครับ
พอเรียนบ่ดุดสาแล้ว นั่นโซลาร์เซลล์น้ำ
ครับ
พ่อก็จ่อไว้แล้วเนาะ
ครับผม
จ่อไว้แล้วพอดีก็ลูกก็ซื้อโซลาร์เซลล์มาใส่
ครับ
บัดนี้ก็เอาน้ำลง
ครับผม
บัดนี้ก็น้ำลงบุยป้าลูกก็ไปซื้อป้ามาให้
อืม ครับ
ช่วงแรกซื้อมาว่าลงเรียบร้อยเบิ่งป้าบาดนี้ถึงสามสาโอ้ยแต่กี้มันหลายแห้งได้พ่อ
ครับผม ครับ หลายแรงเพราะว่านี่พ่
เดี๋ยวนี้พ่อกำลังปล่อยใหม่
อก็ เราขายไปก็ซื้อมาใหม่บ่พ่อ
ขายใหม่ซื้อมาใหม่
โอ้ครับ
ขายไปแล้วก็ซื้อมา
ครับ ก็แสดงว่า
ล้างบ่อ ขายหมดแล้วก็ล้างบ่อ
กลายเป็น เงินหมุนเวียนให้พ่อบ่พ่อ
ครับครับครับเงินเดือน
เอาครับพ่อบาดนี้พ่อลองไล่เบิ่งบ่ว่า เราได้เดือนหนึ่งนี่เราตกมื้อละจักบาทครับพ่อ
เดือนหนึ่งนี่มันสิ ไว้กัน ทั้งกินทั้งอยู่เนี่ยมันก็ได้อยู่หมื่นกว่าบาทนี่ละ
โอ้พออยู่แม่นบ่พ่อ
พออยู่
ครับผม
ครับครับครับ
เพราะว่าจากหมื่นกว่าบาทนี่เหลือกินเราก็ได้ขาย
เหลือกินเท่ากับได้ขายไปอีก
โอ้ได้แบ่งปันพร้อม
เออ
โอ้นี่สุขใดที่ทอยบ้านเรา
นั่นล่ะ เออ
ครับผม
ครับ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 
ครับเดี๋ยวพ่อครับบ้านเราจะไปเบิ่งแผงโซลาร์เซลล์เนาะพ่อเนาะระบบน้ำของพ่อนี่พ่อใช้โซลาร์เซลล์บ่พ่อ
โซลาร์เซลล์ครับโซลาร์เซลล์หมุนเวียน
ครับ
ถ้ามันไหล
น้ำ พ่อครับ
ถ้ามันเต็มบ่อมันก็ไหลออกนี่แหละเจ้าครับนี่นี่ไหลออกเบิ่งอยู่นี่นี่จ้าอยู่นี่ครับ
อ๋อ ครับครับครับ โอ้ก็คือจาก น้ำเต็มนี่เพิ่นก็ล้นออก
น้ำเต็มนี่น้ำพอดีครับ เลี้ยงปลาได้
ครับ
มันก็จะออกไปเจ้านั่นล่ะนะครับ
โอ้ครับพ่อ
มันมีระบายไปครับ
โอ้พ่อวางแผนไว้แล้วแต่เริ่มแรก
ครับ ว่าแรกไงแล้ว
ครับก็คือเราเฮ็ดแบบระบบน้ำล้นนั่นเถาะ
วางแผนไปแล้ว ระบบน้ำล้น
ก็คือเต็มจากนี้แล้วก็ล้นออก
มันล้นออก
แล้วก็
มันก็ได้ใช้ทั้งพุ่นอีก
อ๋อดำไร่ดำนาเรา
ทั้งดำนาก็ได้
ครับผม
เสียหายทั้งนี้เต็ม
ครับ
เหลือล้นบ่ได้แต่ว่าที่เต็มเท่านึงก็ไหลออกไป
ครับ อู้ครับพ่อ
ครับ หมุนเวียนนะ
น้ำของพ่อนี่ใส่บ่มแล้งเลยบ่พ่อนี่
มุมแล้งเลย แล้งก็บ่มีแล้ง
อ๋อ ครับ
บ่มีแล้ง บ่มีหยัง
ครับ
คันฝนตกจั่งค่อยบ่ออก
อ๋อ ครับ
คันฝนบ่ตกนั่น คันแดดจั่งซี้นั่น ออกอยู่เบิดมื้อครับ
ครับ
น้ำ
ครับผม โอ้ ทั้งเบิดนี่ของพ่อนี่จักงานก็พ่อเฮาเอามาเฮ็ดสวนผสมเฮานี่
งานครึ่งครับ
งานครึ่ง
ครับ
แล้วก็ทั้งเบิดนี่เด้พ่อบาด
ทั้งหมดนี่มัน
นาเฮานำ
10 ไร่ครับนี่
โอ้ 10 ไร่
นานี่
เปิดน้ำอยู่จังซี่เบิดมื้อเลยแม่นบ่พ่อ
เปิดเบิดมื้อครับ
ครับผม
มันเปิดเบิดมื้อมันก็ถ่ายมาเองมันดอก
โอ้ เฮาก็แสดงว่าเฮาบ่ได้เสียค่าไฟเลยคุมื้อนี้
บ่ครับ บ่ได้เสียค่าไฟ
ครับ แต่เริ่มแรกนี่พ่อได้เสียค่าไฟบ่พ่อ
บ่ครับ บ่ได้เสีย เริ่มแรกก็เอามาใส่แล้วก็บ่ได้เสียค่าไฟเลย
ครับ
บัดนี้ค่าไฟนี่ก็ต่างหากเด้บัดนี้
ครับ
ค่าไฟมันมาแต่พุ่น แบบน้ำมันนี่พุ่น แต่เดินสายมามันก็ลงไฟอยู่แต่ตัวนี้เด่นน้ำหยังนี่บ่ได้เสียค่าไฟเลย
ครับ โอ้ ตรงสวนเฮานี่ก็คือเป็นระบบ
ระบบสวนนี่บ่ได้เสียค่าไฟพอดี
โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์พ่อนี่เบิดงบจักหมื่นพ่อสามแผงนี่
ครับ 40,000 ครับนี่
โอ้ 40,000
ครับ
คุ้มค่าบ่พ่อบาท
คุ้มค่าแฮง
ครับผม
ใช้ได้หมด
โอ้ ครับ ตรงนี้พ่อก็เฮ็ด
40,000 นี่
อยู่ประมาณจักงานก็พ่อเฮา สวนพ่อนี่
งานครึ่งครับ
งานครึ่ง
ครับ
โอ้ งานครึ่งนี่เป็นเงินหมุนเวียนได้ตลอดปีเลย
ตลอดปีครับ
ครับ
ไผจะเฮ็ดเฮ็ดโลด
ครับผม
เฮ็ดคือผมนี่ล่ะ
ครับ เอาพ่อครับ บาดพี่น้องเห็นแล้วนี่อยากมาชม แล้วก็มาซื้อปลาพ่อ พ่อขายบ่ครับ
ขายอยู่ครับ ขายอยู่
ครับผม แล้วก็จั่งติดต่อเบอร์พ่อมาเนาะพ่อเนาะ
ติดต่อก็ได้
ครับผม เดี๋ยวบ่าวนองก็จั่งจะเอาเบอร์พ่อใส่ให้อีกทีหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งพ่อเพิ่นเฮ็ดไก่นำเนาะพ่อเนาะ
เลี้ยงไก่ครับ
ครับผม
ไก่ธรรมดา ไก่บ้านเฮา
โอ้ ครับพ่อ
ไก่ธรรมดานี่
เอาพ่อครับ พ่อเลี้ยงไก่นี่ได้โดนแล้วบ่ครับนี่
เลี้ยงได้ 4 มื้อนี่บ่ครับ
โอ้ กำลังเลี้ยงได้ 4 มื้อ
กำลัง 4 มื้อ เฮ็ดแล้วเลยนี่
ครับ
เฮ็ดคอกแล้ว ซื้อไก่เพิ่นมานี่
ครับพ่อ
ซื้อไก่เพิ่นมานี่
เอาพ่อ คอกไก่พ่อเบิดงบจักบาทครับพ่อนี่
บ่อย มันหมื่นกว่าบาทเลย
โอ้ หมื่นกว่า
ครับ
เฮ็ดแบบให้แน่นหนาถาวรเลย
ถาวรเลยเด้นี่
ครับพ่อ
นี่จัง นี่กันไตกันหยัง
ครับ
มีแต่เหล็กพร้อมเลย เหล็กเรียบร้อย
พ่อครับ เปิดเบิ่งข้างในได้บ่นี่
ครับ นี่ เปิดจังซี่
โอ้
สิเฮ็ดหยังสิถ่ายเบิ่งจะมาลองเบิ่งก็ได้
ครับ
เอาเบิ่ง นี่
โอ้ พี่น้อง เป็นไก่หยังพ่อนี่
นี่ตัวนี้ไก่พันธุ์เนื้อครับนี่
พันธุ์เนื้อ ครับผม
ไก่พันธุ์
ซื้อมาจักบาทพ่อ บ้านเฮากำลังลองทดลอง
ไก่เพิ่นเอามาเลี้ยง เอามาขายนะเอามาซื้อขาย
อ๋อ
พี่น้องเพิ่นเอามาเงินผู้ใหญ่เพิ่นเอามาขาย
ครับ
ก็เลยซื้อของเพิ่นมา
ซื้อพันธุ์มาก่อน
ซื้อพันธุ์มาก่อน
เฮาก็จะเอามาเป็นพันธุ์เนื้อให้ออกลูกเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ สิมาแปลงให้มันเชิงกันออกลูกออกเต้า
ครับ โอ้ พ่อคือ ความคิดดีแต่พ่อนี่โอ้
<laughs>
สุดยอดเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ครับผม นี่เบิ่งเด้อ
นี่ล่ะ ผมสิ
ครับ
ให้มันเชิงกันแล้วก็ให้มันไข่ให้มันหยังออก
ครับ
มันจะออกบ่
ครับ
ผมว่า
โอ้ พ่อนี่บ่หยุดนิ่งเนาะพ่อเนาะ
บ่อยู่บ่ได้
เฮ็ดอยู่ตลอดครับพี่น้อง
กิน ต้องเฮ็ด
โอ้ เฮาอยากไก่เฮาก็เอามาเลี้ยง
เอามาเลี้ยง เอามากิน
อยากได้งัวเฮาก็อยากขายงัวเฮาก็ต้องเลี้ยงงัว
ครับ
โอ้
นั่น งัวก็มีเต็มอยู่งัวสี่โต
ครับ โอ้ ของพ่อนี่ โอ้ สุดยอดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ ผมเบิ่งพ่อเพิ่น
อยากได้ลองเบิ่งจังซี่
ครับ
เฮ็ดหมดทุกอย่างแน่
ครับ
มันจังสิสมมาอยู่ไฮ่อยู่นาเขาว่า
ครับ โอ้ อยู่ข้างบ้านนี่ก็มีสวนผัก
มีสวนครัวครับ
ครัวบ่พ่อ
สวนครัว โอ้ กำลังเฮ็ดเริ่มใหม่นั่น
บ่ครับพ่อ
กำลังปลูกขึ้นใหม่ครับ
ครับ
ครับ
เฮาก็เฮ็ดสวนครัว
ครับ
ไว้ข้างบ้าน เอ้า เว้ามานี่บ่ได้ซื้อจักอย่างติพ่อนี่
โอ้ย บ่ได้ซื้อ ซื้อรถยังวะ
บ่ครับพ่อ
ซื้อแต่ซื้อรถ
อุ้ย ค่าหยังพ่ออยู่ข้างบ้าน
ข่าก็มี หยังก็มี
ครับ
บักฮุ่งก็มีพุ้น
โอ้ มางวดนี้
เออ
หลายกว่าเก่าเนาะพ่อเนาะ
หลายกว่าเก่า หลายกว่าเก่าครับ
ครับ เอาพ่อครับ พ่อสิหยุดส่ำนี้บ่บาด ยังสิเฮ็ดอีกต่ออยู่
ยังสิเฮ็ดไปอยู่เลย ยังสิเฮ็ดอยู่
ครับ
บ่ยอมเลย
ครับ ครับ เฮ็ดต่ออีก
ครับ พ่อพ่อบ่ยอม
โอ้
พ่อสิเฮ็ดอีกอยู่
พ่อเพิ่นก็เฮ็ด
เพิ่นว่าสิให้คูณปานนี้อยู่ใดนี่
บ่พ่อ
คิดว่านั่น ว่าสิคูณนี่ ปลูกหญ้าบาดนี้
ครับ
ปลูกหญ้าตัดหญ้าให้งัว
โอ้ เฮาสิปลูกหญ้าให้งัว วางแผนไว้แล้ว
วางแผนไว้แล้ว
ครับผม
ว่าจังซั่นล่ะ
เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะพ่อเนาะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดบ่หยุด
ครับ
หยุดแล้วมันอยู่คือเก่า
โอ้ ครับพ่อ
มันอยู่ซื่อๆ บ่เป็นนะ
ครับผม
คือเรื่องปลานั่นล่ะ หมดปลาชุดนี้ก็ซื้อชุดใหม่มาใส่
ครับผม เฮาก็หมุนเวียนเป็นเงินหมุนเวียนให้เฮาเลย
อย่าหมุนเวียน อย่าให้มันหยุด
ครับ
ครับ
นี่พี่น้องครับ เบิ่งพ่อเพิ่น
ของกิน ของกิน
เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งท่านเด้อครับเด้อ เพราะว่าบ่าวน้องนี่ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนี่เทื่อที่สามแล้ว
ครับ เทื่อที่สาม
มาเบิ่งยามใดก็บ่ผิดหวังเนาะพ่อเนาะ
บ่ผิดหวัง
เฮาก็ขายปลาหมุนเวียนอยู่นี่ตลอดเลย
ครับ ขายหมุนเวียนอยู่นี่พี่น้องบ่มีกินก็มาซื้อเอา
ครับ โอ้ ครับพ่อ
มาซื้อเอา
ครับ นี่เฮาก็มีความสุขของเฮาแล้ว
มีความสุขของเฮาแล้ว ได้เล็กได้น้อยก็ซ่างมัน
ครับ
ขอให้ได้อยู่ได้กิน
ครับ
แม่น
เหลือกินเฮาก็ได้แบ่งปัน
เหลือกินให้แบ่งพี่น้องกิน
ครับผม
พี่น้องผู้ใดอยากเขาออกมากินเลย
ครับผม
อบต. เพิ่นยังออกมากินอยู่พี้
โอ้ ครับพ่อสุดยอดเลย
โอ้ย อบต. เพิ่นมางานหยังงานหยัง เพิ่นออกมากินอยู่พี้ล่ะ
เขตนี้แสดงว่าของพ่อเบิดเลย
เอ้ย อบต. นี่ลูกเป็น อบต. นะ มันกินอยู่นี่
ครับ ครับผม
บัดใดก็มาเต็มเที่ยรถสี่ห้าคันอยู่นี่
ครับ เพิ่นก็ได้มีความสุขอยู่กับสวนเฮานำ
โอ้ย เพิ่นมีความสุขแฮง
ครับพ่อครับ
กินแล้วเพิ่นก็เมือ
พ่อครับ สุดท้ายนี้บาดพ่อสิมีหยังอยากจะฝากบ่ ผู้กำลังอยากจะเฮ็ดเกษตร
โอ้ย ใหม่ๆ อยากไปฝากพี่น้องอยู่ ผู้ใดสิอยากเฮ็ดอยากหยังนั่น เฒ่าแล้วเฮาจะไปโอ้อาว่าสิไปหาทำงานเถาะ มาอยู่ไฮ่อยู่นา คันมีไฮ่มีนาน่ะอยู่ไฮ่อยู่นาซะ มาดุดสา เฮ็ดสาเฮ็ดหยังคือปลูกกันไหนก็ได้ แต่ว่าเฮ็ดสาให้มันคือ เอาโซลาร์เซลล์มาใส่ แล้วก็ปล่อยน้ำคือผมนี่ มันก็สิได้เฮ็ดคือผมนี่ล่ะ
ครับผม
มันก็สิดีกว่าเก่าอยู่ดีกว่าอยู่บ้านซื่อๆ
ครับ ครับ
อยู่บ้านซื่อๆบ่มีประโยชน์เด้
เฮาเปลี่ยนที่นามาเป็นหม่องเฮ็ดกิน
เปลี่ยน นาให้หม่องเฮ็ดกิน
โอ้ ครับพ่อ คือสุดยอดแต่พ่อบาด
โอ้ย ผมว่ามันดีกว่าอยู่บ้าน อยู่บ้านอยู่ซื่อ
ครับ
แล้วก็เว้ากันจั่งซั้นจั่งซี้
ครับ
ติฉินนินทากัน
ครับ
มันบ่ดี
เฮามาเฮ็ดสวนดีกว่า
สร้างมาแจ้งแป้งกันดีกว่า
ครับผม นี่ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งพ่อเพิ่นเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งท่านเนาะ
ครับ
บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเล่นนำพ่อเพิ่นแล้ว มาเล่นนำพ่อเพิ่นสามเทื่อแล้วก็มายามใดบ่ผิดหวังเนาะ
บ่ผิดหวังดอก
ก็ขอบคุณพ่อหลายๆครับที่ให้ชมสวนเนาะขอบคุณ
ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคน
ครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ